พี่ตกหลุมรักใจพักจะรักจะรักก็เธอช่างดีแสนดี
คุณ ผมไม่ได้ตั้งใจทำอะไรแบบที่คุณคิดจริงๆนะ คุณเชื่อผมนะ
จะทำอะไรก็ทำไปสิ ใครว่าอะไร
เอา ดูน้ำเสียงเขาพูดเข้า
นายอยากทำอะไรก็ทำ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่
คุณ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ผมอยากจะบอกคุณ ว่าถึงเราจะไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คู่สามีภรรยากันจริงๆแต่ผมแคร์คุณนะ ผมทำร้ายใจคุณไม่ได้หรอก อะไรที่มันจะกระทบกระเทือนต่อจิตใจคุณ ผมทำไม่ลงหรอก เอาเป็นว่า หลังจากนี้ผมจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะครับ ดีกันนะคุณ ดีกันนะ ดีกันนะคุณ โอ้โห คุณ ผมไม่ไหวแล้วอะ ใจมันแบบดีกันนะ กระตะกระตะกระเติง กระตะกระตะกระเติง คุณไม่ไหวแล้วจริงๆอะปวดหัวคุณ ฮะ ตื่นได้ยัง ฮะ ฮะ
บัคกะบูอินเตอร์